<coughs> ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมคือนาย Psycho Gamer นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Pokemon Light Platinum นะครับ ตอนนี้ก็เป็น part ที่ 11 แล้วนะครับ ผมก็ซึ่งไม่ได้แตะมานานมากเลยเกมนี้นะครับ ก็ ขออนุญาตบอกกันเลยนะครับ ที่ผมไม่ค่อย cast เลยเนี่ย ก็เพราะว่า นะติดเกมครับนะติด Team Fortress <laughs> ก็เลยไม่ได้มา cast เกมนี้สักเท่าไหร่นะ ก็วันนี้ก็จะมา cast กันแบบยาวๆกันเลยนะ ก็จำไม่ค่อยได้แล้ว part ที่แล้วเราไปทำอะไรมา คิดก่อน จะ อ๋อ part ที่แล้วนะครับ ก็ เราไป นั่นมาจัดการกับพวกทีม Steam ที่มันปลุกอะไรไคโอกากับกาดอสใช่ป่าวะมันชื่อว่าอะไรวะกาดอนที่มันปลุกไคโอกากับกาดอนมาเนี่ยแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์พิศวงอะไรเกิดขึ้นมากมายเนี่ยนะ แล้วก็เพิ่งตื่นมาครับนะเพิ่งผ่านไป3วันครับแล้วก็หลับยาวเลย3วันหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย นะเราก็เพิ่งตื่นมาครับมาแล้ว ไอ้ หัวหน้ายิมของเมืองนี้เนี่ยมันบอกให้เราไป lighthouse นะที่นี่นั่นเองนะครับ เนี่ยเขาก็บอก lighthouse ช่วยเรือและอะไรอ๋อหาทาง ขึ้นฝั่งอ๋อขึ้นไปแหละอะไร lighthouse ครับเอ้ยจิบปะอะไร Sailor เป็นโปเกมอนเวลเจ้า เขาบอกว่าไอ้ราศีเรือเนี่ยนะสามารถฝึกฝนโปเกมอนได้ดีมากเลยทีเดียวอ่ะเจ็บปะเฮ้ย กำครับผมลืมรักษาตัวโปเกมอนเฮีย ไม่เป็นไรอ้าว เอาไงลีเดียทีนี้ Wing Attack เลยโอเค ช่างมันแบบนะ Wing Attack ไปโอ้โหสู้ได้ ตลอดวอลรีวิว Wing Attack ท่าเดียว จัดการได้หมดเฮ้ยเจอ เกือบ ยังดีที่มีโปเกมอนอีกหนึ่งตัว Tackle เลย Super Potion เหรอ Tackle โอ้มันทำท่า Hypnosis กูหลับเลย ตื่นคาบิคอนตื่น Tackle อีกโอเค ก็มีคนบอกว่าผมเล่นโปเกมอนไม่ค่อยดูเรื่องธาตุอะไรเลยนะผมดูนะเรื่องธาตุเนี่ย แต่มันมีเหตุจำเป็นนะที่ผมไม่สามารถเอาธาตุที่มันได้เปรียบมาต่อสู้ได้เพราะว่า นะ มันคือ กลยุทธ์นะที่ในการเล่นเกมนี้นะมัน ไม่ต้องจำเป็นใช้ธาตุที่ได้เปรียบเสมอไปนะ เอ้ยได้ท่า Rest มาแล้วเลเวล28ท่า Rest มันคือท่านอนนั่นเองนอนเพิ่มพลังนะ ใช้สักหน่อย โอเค เรียบร้อย โอ้ได้ท่า Snore อีก ท่านี้เป็นท่าแบบ เขาเรียกว่าเป็นท่า ที่เขาเรียกว่าอะไรวะ ท่า combo นะ combo มาจาก เราหลับเนี่ยเราก็ต้องกลนะเป็นท่ากลแบบทำให้ผู้สู้บาดเจ็บได้นะ snore แปลว่ากรนนะครับ โอเคครับแหมกลับไป รักษาตัวโปเกมอนเราก่อน โอ้ ลืมเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์อีกโอ้กำเบย ช่างมันโอเคกลับมาได้แล้วโอ้ซิปึ๊บไปต่อสู้เหมือนเดิม อาจจะปะอาจารย์ นะ ก็ไอ้นั่นมันสั่งให้เรามาที่นี่เราก็ต้องไปตามเขานะ มาแหละอาจารย์ โอ้ตัวนี้ ควักเซอร์ตัวนี้ก็คือโปเกมอนธาตุผสมนั่นเองนะผสมธาตุน้ำกับธาตุดิน นะ Quick Attack โอ้ใช้ Dirty Hit Dirty Hit ช่วยอะไรวะจำไม่ได้ ดูดเลือดเลย โอเค super effective Mud Shot ไม่เป็นไรครับเราธาตุนี้เราชนะอยู่แล้วครับ ต้องดูดเลือดมันโอ้โห Dirty Hit มันทำให้การโจมตี แบบว่า ได้เยี่ยมเลยทีเดียวซีคิง ธาตุน้ำอีกนะธาตุ Absorb ดูดเลือดโอ้โหจิกครั้งเดียวกูตายนะลืมไป ถ้าซีคิงมีท่าจิกนะท่าจิกมันทำให้โปเกมอนธาตุพืชเนี่ยเสียหายเป็นอย่างมากเลย โอเค เอาคาปิกอนไปสู้ดิ นะ ตดแม่งเลยตดตดตดนี่แน่ นะ แล้วก็ Headbutt Snore เนี่ยมันไม่สามารถใช้ได้นะครับในตราบใดที่เราโปเกมอนเรายังตื่นอยู่ ใช้แล้วมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมันจะขึ้น but it Firered นะมัน นั่นแหละ Headbutt แม่ง Dirty Hit อีกแล้วโอ้โหมึงรวย Dirty Hit จังเลยมึง ไบเซลนะฮะ Headbutt อีก เยี่ยมตาย โอ้ ไปต่อ เยอะจริงไอพวกกระลาสีเรือ จ้าจ้า ใช้ท่า Wing Attack บ้า เย่เวล37แล้ว โอ้เวลเมอร์ ไอปลาโลมาน้อย Wing Attack เนี่ย เรียบร้อยครับ ได้ท่าอะไรมา Screech อ๋อท่านี้มันทำให้ พลังโจมตีไอพลังป้องกันของคู่ต่อสู้ลดลงเป็นอย่างมาก นะ เอาเกียร์ระดอดไปสู้หน่อยดีกว่าธาตุน้ำต้องเธอธาตุน้ำ โอเคขึ้นมาแล้วปะจ้ามันมีกี่ชั้นกันเนี่ย สูงจริงๆ ถ้ากัดแม่ง โอ้โหแต่ท่านี้ท่าเมื่อกี้ท่าอะไรวะลืมอ่าน Aurora Beam ลำแสงออโรรา กัดแม่ง กัดแม่งโอ้ยแม่งใช้ Super Potion กัดอีก Aurora Beam อีกแล้ว กัดอีกกัดเธอ ตายไป เวมเมอร์ กัดครับโอเจอโรเอาไม่น่าเลย super effective ด้วยไก่ ตายเลยโอเคนะเอาสนออะไรไปสู้ นะ Headbutt Headbutt พอได้อยู่ Headbutt อีกโลเอา ถ้าโลเอานี่มันเป็นท่าที่อันตรายอีกท่าหนึ่งเลย ก็ว่าได้นะมันจะนะ มันยิ่งโจมตีมันยิ่งแรงขึ้นอ่ะ สังเกตได้จากความใหญ่ของหินที่มันสาดใส่มาเมื่อกี้ นะ Flamethrower ตายไปโอเค Flamethrower นี่ไง ตาย ต้องกลับไปรักษาตัวโปเกมอนของเราก่อน มันอยู่ไม่ได้นะ มันก็ไม่ได้ไกลจากโปเกมอนเซ็นเตอร์อะไรมากครับด่านนี้ ต้องกลับไปรักษาตัวหน่อยโอเค รักษาแล้ว เยี่ยม ไปต่อครับ ไม่รู้นะว่า lighthouse มันมีกี่ชั้นแต่ที่รู้เราก็คือ เราต้องขึ้นไปชั้นบนสุดให้ได้เพื่อไป fight กับหัวหน้ายิม จ้า จ้าจ้า มาโชกแม่โปเกมอนตัวนี้ครับ โปเกมอนท่าต่อสู้ ต้องกัดมันครับ not very effective โอ้เจอ Seismic Toss Tackle สู้ไม่ได้แน่เลยเอา ลิซาโดไปสู้ Seismic Toss ควรกูที่ควรมันทำไมวะเนี่ย กดผิดครับแม่ เผาแม่งเลยอู้ตาย นะโอ้สตาร์ไมสตาร์มี่นะ โปเกมอนที่วิวัฒนาการมาจากสตาร์ลี่ นะ ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคตายไปแล้วขึ้นไป จะขึ้นไปหน้ามาถึงชั้นบนสุดแล้ว โอ้หวัดดีครับลูคัสครับนะ ดูข้างบนใน ของทะเลสินะมันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลย ที่ ฉันจะเข้าไปให้ ฉันก็กลับไปยิมแล้วโอ้ กลับมาสู้กับฉันนะ โอเคมึงให้กูขึ้นมาที่ ประภาคาร ไม่ใช่ประภาคารเขาเรียกว่าประภาคารนั่นแหละนะเพื่อตามมึงกลับยิม สวยมากครับแม่ไปเจอกันที่ยิมแล้วกัน อาเชนะตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่โปเกมอนยิมแล้วนะ ซินฟอร์ซิตี้โปเกมอนยิมนะ หัวหน้ายิมก็คือลูคัสนะมันใช้ธาตุน้ำนะ เราก็มีแต่โปเกมอนธาตุที่มันแพ้มันโอเค ช่างมันไม่เป็นไรโอ้โหมีสไลเดอร์หินด้วย ใช่เปล่าไม่ใช่ อะไรวะ นี้มันให้เราทำอะไรเนี่ย อ๋อสงสัยให้เราไปกดสวิตช์อะไรสักอย่างนี่แหละ นะ โอเค เจอ Bikini Girl อาจจะบะค้างโอเคไม่เป็นไรละ Swimmer มิกะนะใส่บิกินี่ซะด้วย น่าจะไปเดาทุย เอ้าใช้ X Attack นะ X Attack อันตรายเนี่ยท่านี้ มันเป็นธาตุน้ำแข็งนี่ว่า เราก็สู้ไม่ค่อยได้นะธาตุน้ำแข็งเพราะว่าเราเป็นธาตุ พืชโอออโรราบีมเจอท่านี้เรา กลับบ้านเก่าเลย เอมเบอร์เผาแม่ง ทำไมมัน not very effective วะ ช่างมันเผาแม่ง กลับอีกโอเค เจออะไรไบเซล Wing Attack น่าจะสู้ได้ โอเค นี่กาสโตดอน กาสโตดอน ธาตุนี้เป็นธาตุ น้ำกับธาตุดินใช่ไหม Flamethrower ติดธาตุ Burn โอเค ยังดีอยู่ นะ Wing Attack ปิดท้ายไปโอเคเรียบร้อย กลับไป <laughs> กลับไปรักษาตัว เป็นวิธีการเกณฑ์ที่ดีมาก ยิ่งโปเกมอนจิมอยู่ใกล้โปเกมอนเซ็นเตอร์นี่มัน เป็นอะไรที่เราอยากทำการเกรียน ได้เยอะเลยทีเดียวนะ ยิมนี้สงสัยมันให้กดสวิตช์นี่แน่เลย กดสวิตช์นี้ซึบกดไปแล้วน่ามีสะพานต่อไปด้วย ทางไหนดี ทางนั้นมันไม่มีอะไรนะเราไม่โง่ครับไปทางนี้ครับ นะ ต้องฉลาดไว้ก่อน จึบ ตัวนี้ครับ มันเป็นธาตุน้ำไม่ใช่เหรอมึงเอาธาตุน้ำแข็งมาทำไมวะเนี่ยโอ้ ธาตุน้ำแข็งมันเจอธาตุไฟครับ จิกไปไม่เป็นไรสแคตขวดมันโอ้โห Wing Attack ตายยิ้ว ต่อไปตัวอะไรมา โคโรนา ตัวนี้โปเกมอนธาตุน้ำครับ Absorb ดูดเลือดมันจืบ ชาเลสดูดเลือดมัน ดูดเลือดมัน ต้องดูดให้ได้ครับ ยังไงแล้วก็เราชนะอยู่แล้วครับในนี้มันเป็นธาตุน้ำ อุ้ยดูดเลือดโอ้โหมันใช้ Full Restore ครับ ไม่เป็นไรครับเราต้องชนะนะฮะ คิดอย่างเดียวครับเราต้องชนะ ดูดเลือดมัน อยากได้ critical มากเลย ดูดเลือดมัน Water Gun ดูดเลือดโอเคเรียบร้อยตาย ชนะแล้ว โอเค ใส่ดักเวล25เนี่ย ยูดิบัตทอนโอเค ใส่แล้ว ฟืบมาอีก นี่ปุ่มสุดท้ายมั้งที่เราจะได้กด ดูดเลือดอีก เยี่ยม ธาตุนี้มันแพ้เราแน่โอ้โหเมื่อกี้เจอคีที่เข้า รุนแรงจริง อาเมเนเซียอะไรอีก มันใช้ Full Restore อ่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ครับเพราะว่าเรามีท่าดูดเลือดอยู่นะ สามารถดูดเลือดมันได้ดูดเลือดไป Mud Shot อีกแล้วโอ้โห มันทำให้ speed ของเราลดลงนะ ทำให้เราช้าขึ้นนะทาง Mud Shot เจอโคลนแล้วเราต้อง ช้าขึ้น การเคลื่อนไหวไอ้ถ้าสกีดมาไม่เอา โอเค ซีคิง โอ๊ย มันมีท่า Horn Attack เราสู้ไม่ได้แน่นอน เอาขาบิกอนไปสู้ คาบิกอนเย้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 เห็นบัตรเลย นี่เนี่ย ถ้าเฟลอะไร โอเคเรียบร้อย ชิปแบ็กดู TM ของเราก่อน นี่เราก็มีท่ากีก้าเดียนนี่หว่า ใส่ไปเลยนะ ให้กับ นี่นะฟาเรียออก โอเค ชีพกลับไป รักษาตัวโปเกมอนต่ออี นะ ชิป เรียบร้อยเยี่ยมยืดไปต่อครับมืดเอาเปิดเจอเปิดที่ นะ กดปุ่มต่อ กดปุ่ม เยี่ยมจ้า ไปอย่างรวดเร็ว กดปุ่มนี่ แล้วก็กดปุ่ม นี่เนี่ย เรียบร้อยครับแม่เจอหัวหน้ายิมแล้วนะตัวนี้อะไรเนี่ย ม้าน้ำ มังกรน้ำคิงร่าโอ้โหคิงคิงคิง โอเคครับนะ เราเตรียมพร้อมแล้วสู้ไปเลยนะ มีโปเกมอน4ตัวหัวหน้ายิม ตัวแรกตัว ปลาหมึก ดูดเลือดแม่งเลยเนี่ย นี่สุดยอด โอ้โหเจอ Aurora Beam ครั้งเดียวจอดดับเลยกู Flamethrower ปึ๊บใช้ได้อยู่นี่ติดสถานะ burn โอ้โหเจอออกโทซูก้า นี่คือท่าเขาเรียกว่าท่าอะไรวะ ท่าปืนใหญ่ปืนใหญ่พลังหมึกอะ <laughs> Bubble Beam เกือบตาย ดีนะที่เรายังไม่ตาย โอเคเจอตัวต่อไปเทนทาเคียว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว ขาเบคอนไปสู้นะ ต้องเจอต้องตดใส่แม่งก่อนนะ เป็น สิ่งเดียวที่เราทำได้ Headbutt Headbutt แล้วก็หลับไปนี่แน่ หลับไป Headbutt อีก โอ้ตื่นมาใช้ Acid เจอ Headbutt ตายไป นะ เรามาดู นะ เจ้าคิงได้ดีกว่าเรามาหลับกันดีกว่าคุณผู้ชม ต้องตดใส่มันก่อนเลย ตดใส่มันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็หลับนะ ฉลาดครับ หลับตามมันอีกนี่หลับ วืบนี่เลือดเต็ม <laughs> แล้วก็กรน ตึ้งนี่นะ ตื่นมาทำไมตื่นมาทำไมกรนอีกโคลน ทวิตเตอร์อะไรกรนเอ้ยกรนไม่ได้โอ้เราตื่นแล้ว นะมึงหลับไปดิมึงตื่นมาทำไม หลับ แล้วกูก็หลับตาม หลับตาม มันก็หลับตามเราอีก <laughs> เกียนครับนะอย่างนี้ครับแน่ นี่สนอกล กล โอ้ยกลไม่โดนเว้ยโอ้โหกลพลาด โอ้ตื่นมาทำไมตื่นมา Headbutt นะ ตื่นมาโอ้โหเจอ Water Gun Headbutt ตายไปเยี่ยมนะ โอ้โหเกียร์ดอทเว้ยตัวนี้ น่าเกรงขามเสียจริง หลับไปซ้ำโอ้เจอท่าแทส ไม่ไหวแน่ครับอย่างนี้ ไม่ไหวแน่ครับนะ ใช้ด่วนเลยครับนะ Hyper Potion ชี โอเคมันเจอท่าแทสโอ้โหมันเริ่มมันงงแล้วอะ มันหลับแล้วเราก็ต้อง Headbutt นี่แน่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ หลับดีกว่า <laughs> เราหลับมันหลับดีกว่านะ นี่ครับมันคือข้อเสียของท่าแทสนะ มันจะทำให้ โปเกมอนที่ใช้เนี่ยมึนงงได้นะเพราะว่า มันมึนงวยและมึนงง โอ้โหตื่นมาแล้วบัตจะปะเฮ้ย แบ็กอีก Hyper Potion ใส่ให้ได้ใส่ให้ดี นี่มันมึนงงอีกแล้วโอเค มึนงงอย่างนี้มึงก็หลับไปซะมึง หลับไป แล้วเราก็หลับตาม หลับตาม มันก็หลับอีก หลับกันมันเลยมึง กลนกลนกลนให้มันตายโบกไม่ได้ ถึงนี้เจอตาก้อนเลสสนอสนอโอ้โหถ้าสนอจะหมดแล้ว เฮดบัตโอ้ยชนะ เยี่ยมไปเลย นะ โอเคครับนะจัดการยิมอย่างนี้อย่างง่ายได้ นะ ด้วยความเกลียดของเรานะ ต้องขออภัยด้วยนะโปเกมอนของผมมันอาจจะ เลเวลน้อยหน่อยนะไอ้ถ้า TM9 มาท่าอะไรวะ TM9 ไอ้ TM3 Water Pulse นะ โอเค จัดการยิม นี้ไม่ได้ครับเราได้เข็มกัดมากี่อันแล้วดูหน่อย ได้มา3อันแล้วครับแม่สุดยอดไปเลยนะ ก็ ติดตามต่อ part หน้าแล้วกันนะว่าเราจะไปทำอะไรต่อยี่ฮิว